สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ เราอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็เรา มา เที่ยวสวนสมเด็จก็ ตอนขากลับนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณข้างในนะคะ สัญลักษณ์นะคะ แดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีนะคะ คำขวัญศรีสะเกษนะคะคุณซี เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ไปเลยค่ะ บรรยากาศสองข้างทางที่เข้ามาร่มรื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราขับรถเข้ามา ลึกเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวก็คงจะถึงแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เรามาถึงสวนสมเด็จ พระบรมราชชนนีแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้บริเวณลานจอดรถนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่ก็บริเวณที่จอดรถนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็ ลงไปในสวนสมเด็จแล้วนะคะนี่เข้ามาในบริเวณนี้นะคะ จัดซุ้มได้สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะเป็นทางเข้า นี่ก็ ข้างหน้านะคะ สมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ ก็จะเป็น สระน้ำนะคะ มีดอกบัว สองฝั่งก็จะเหมือนกันนะคะ ไปช้าๆนะคะเพื่อนเดี๋ยว ภาพไม่สวยนะคะ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ จัดได้สวยงามเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็จะมี ป้ายก็จะมีพระพาที่ประทับสวนสัตว์นะก็จะไปฝั่งนี้นะคะลานน้ำพุ เลาะริมน้ำสนามเด็กเล่นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไป พระพาที่ประทับก่อนดีกว่านะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยไปสวนสัตว์นะคะ ไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ บริเวณร่มรื่นมากนะคะ จะให้ดูบริเวณ ฝั่งนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่เรามาถึงจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะก็จะพา เก็บบรรยากาศ สวนสมเด็จนะคะ ไว้ให้ชมกัน เราจะทำหลาย อี พี นะคะเพื่อนนะคะ อันนี้เราจะมาจุดที่ประทับของสมเด็จย่าก่อนนะคะ แล้วก็ไปสนามเด็กเล่นนะคะเพื่อน ก็จะ ร่มรื่นด้วยพันไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนนะคะเดินตามถนนไปเลยนะคะ เราเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เอฟ ซี นะคะ ชมไปพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าเมืองศรีสะเกษนี่เมือง ดอกลำดวนนะคะเพื่อน นะคะก็จะเต็มไปด้วย ดอกลำดวนเลยนะคะ สวยงาม เดินไปตามถนนนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปมุมนี้นะคะเลี้ยวขวานะคะเราเดินตามถนนมาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ พันไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นนู่นสูงๆไหมคะ เอฟ ซี ก็จะเป็นดอกเข่งนะคะ นี่เรามา ชมบริเวณสวนแล้วเราเข้าไปชมสวนสัตว์นะคะ ความสวยงามของเมืองศรีสะเกษนะคะ เขาจัดได้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนสี เราให้ลูกรออยู่ข้างหลังนะคะ เรามาก่อน ถ่ายงานก่อนนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็คงจะเป็น หอน้ำพุหรือเปล่านะคะ เขาก็จะจัดเป็นลาน ดอก เมือง ดอกลำดวนนะคะก็จะเป็นลานดอกลำดวนก็คงจะเป็น น้ำขึ้นแต่ว่ามันนี้ไม่ได้เปิดนะคะเพื่อนไม่ได้เปิดน้ำนะคะ สดชื่นมากเลยนะคะ เอฟ ซี ข้างในก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ค่ะอันนี้ก็บริเวณเข้าไปก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เราไม่ไปถึงสนามเด็กเล่นเราจะอยู่ฝั่งทางนี้แล้วก็อ้อมไปเลยนะคะเพื่อนแล้วเราจะเข้าเข้ามุมสวนสัตว์นะคะ ให้ชมบรรยากาศแถวนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเที่ยว สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ บรมราชชนนีนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปจบอยู่ที่ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ สมเด็จย่านะคะเพื่อน สวยงามนะคะใครเข้ามาก็ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจนะคะ บริเวณสวยงามมากเลยนะคะ ชุ่มชื้นเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปกราบสมเด็จย่ากันนะคะ แอดก็เคยได้ไป กราบพระบรมศพสมเด็จย่านะคะเพื่อนที่สนามหลวงนะคะตอนที่ สมเด็จย่าสิ้นพระชนม์นะคะ แอดก็ยัง ได้ไปกราบสมเด็จย่านะคะเพื่อน แต่เข้าแถวยาวมากเลยนะคะตอนนั้นนะ ต้อง ไปเช่ากระโปรงนะคะ อันนี้นะคะ ไปกราบสมเด็จย่าตอนที่ พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือ สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ พระศรีนครินทร์ ต้องจัดให้ร่มรื่นร่มเย็นและสวยงามรักษาธรรมชาติไว้ไม่ต้องให้ใหญ่โตนัก ให้ประชาชนเข้าไปใช้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนี่ก็เป็นพระบรมราโชวาทของ พระองค์ สมเด็จย่านะคะเพื่อนๆวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนนะคะ อี พี หนึ่งก็มากราบสมเด็จย่านะคะที่สวนสมเด็จย่านะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า คลิปแรกของเราก็คงจะพาเพื่อนๆทุกคน ได้รับความสุขความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ ก็ เราก็ขออวยพรให้กับทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมของมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันต่อ อี พี ที่สองนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะสวัสดีค่ะ